สวัสดีครับ เมื่อกี้แดดยังเปรี้ยงๆอยู่เลยนะครับ แดดยังเปรี้ยงๆอยู่เลย แต่ทุกคนดูบนดอยนะฮะ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูบนดอย นี่นะครับ ก็ไม่เชิงบนดอยอ่ะ ตรงแถวประมาณเจ็ดยอดประมาณนั้นนะฮะ ก็ตกลงมาแล้วนะ แถวนี้ก็ตกลงมาแล้วนะ ถนนเปียก เมื่อกี้ผมไปวิ่งกลับบ้านนะฮะ นี่คือคนเขามาตกปลานะครับ ระดับน้ำในวันนี้ก็ เอ่อ ลดลงนะฮะ ระดับน้ำก็ลดลงนะครับ ฝน ฝนมันตกก็จริงอะฮะ แต่ตก ตก ตกไม่หนักอะ ตกแล้วก็หยุดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตกแล้วก็หยุด ตกแล้วก็หยุดอะไรอย่างเงี้ย อ่า นะฮะ มันก็ครึ้มมาอีกแล้ว แล้วก็ตกแป๊บเดียวนะครับ แล้วก็หยุด แล้วก็ตกแป๊บเดียว เดี๋ยวก็หยุดนะฮะ นี่คือเขาเรียกว่าฝนอะไรอะ ฝนตกลินมันก็ไม่ใช่ ตกมาทีก็หนักนะ แต่ตกแป๊บเดียว เมื่อกี้เม็ดเบิ่มเลย ผมก็จนได้วิ่งกลับบ้านอ่ะ ผมก็จนได้วิ่งกลับบ้านอ่ะ แล้วก็ออกมาถ่ายใหม่ ก็ประมาณสิบนาทีนะฮะ ก็หยุดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ตกไม่นานนะฮะ ตอนนี้ก็ประมาณ เอ่อ สี่โมงยี่สิบ จะสี่โมงจะครึ่งแล้วนะฮะ ประมาณ สี่โมงยี่สิบนะฮะ ก็อยากให้ทุกคนเห็นระดับแม่น้ำปิงนะฮะ ไม่ได้มาเดินถ่ายหลายวันแล้วนะครับ นี่นะฮะ ระดับ ระดับน้ำก็ลดนะฮะ และหลายคนสังเกตดูแพไม้ไผ่นะครับ แพไม้ไผ่นะฮะ อยู่สูงกว่าระดับน้ำเยอะเลยนะครับ นี่ ถ้ารถมันติดจริงๆอ่ะ มันจะติดมาถึงข้ามสะพานฝั่งนี้เลยนะฮะ ดูรถเขาชะลอรถกันนะฮะ อืม ก็อยากแบ่งปันบรรยากาศของแม่น้ำปิงนะฮะ พิกัดตรงสะพานบ้านท่อนะครับ ตรงสะพานบ้านท่อ ที่เชียงใหม่ อยากให้ทุกคนได้เห็นภาพบรรยากาศนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของถนนหนทางนะครับ หรือว่าไลฟ์สไตล์วิถีชีวิตของคนแถวนี้นะครับ ว่าเขาใช้ชีวิตกันยังไงนะฮะ บนถนนเนี้ยนะ ด้านโน้นก็จะเป็นไฟแดงนะ ส่วนด้านหลังที่ผมเดินผ่านมาจะไม่มีไฟแดงนะครับ ข้ามสะพานไปอีกด้านหนึ่งจะไม่มีไฟแดงนะฮะ มันอาจจะทำแบบติดกันไม่ได้เนาะ เพราะว่าแบบช่วงมันแคบๆนะครับ อ่า มองไปบนยอดดอยตัวนี้แบบ คลึ้มเลยนะครับทุกคน เนี่ย มองเนี่ยตรงเนี้ยมองไม่เห็นดอยเลยนะฮะ แต่อีกด้านหนึ่งนะครับ มองเห็นดอยอยู่นะครับ ตรงเนี้ยนะฮะ อีกด้านหนึ่งมองเห็นดอยอยู่ แต่ด้านเนี้ยนะฮะ มองไม่เห็นดอยแล้วนะฮะ สงสัยฝนจะมาแล้วนะครับ ทุกคน สงสัยฝนจะมาแล้ว วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์ ก็เหมือนแบบ สี่โมงห้าโมงรถก็ยังติดเหมือนเดิมนะแถวเนี้ย ถึงแม้จะเป็นวันอาทิตย์ก็ช่างนะฮะ ไม่รู้คนไปไหนมายังไงอะไรนะฮะ ก็ไม่รู้ต้นปลายสาเหตุนะครับ นี่ก็คือเขาตกปลานะฮะ นั่งตกปลากิจกรรมครอบครัว ผมลงไปข้างล่างแล้วนะฮะ ลงไปข้างล่างแล้วปรากฏว่าแบบ ข้างล่าง อ่า อบอ้าวมาก <laughs> ผมนึกว่าใต้สะพานมันจะเย็น ที่ไหนนะครับ บนสะพานเย็นกว่านะฮะ ลมพัดอะไรดีมากกว่านะฮะ ลมพัดลมโกรกดีมากกว่านะครับ แต่ถ้าตรงแบบใต้สะพานหรือว่าตรงเนี่ยริมตลิ่งข้างล่างนะฮะ อบอ้าวมากเลยนะฮะ ทุกคนว่าแบบ ดูแบบ อ่าทิวของต้น อ้อยปะทิวของต้นอ้อยอ่ะ ไม่ไหวปลิวเลยนะฮะ ทิวของต้นอ้อยไม่ไหวปลิวเลยนะฮะแต่ยอดไม้ข้างบนอ่ะโอ้โห ลมพัดนะฮะตรงที่ผมอยู่ก็ลมโกรกนะฮะ นี่แหละครับธรรมชาติ วันนี้นะฮะก็มา ไม่ได้ออกมา สองสาม วันแล้วนะครับ ที่จะมาถ่ายภาพบรรยากาศริมแม่น้ำปิงให้ทุกคนได้เห็นนะฮะ ก็ไม่ได้ออกมา สองสาม วันแล้วนะฮะวันนี้ก็เลยถือโอกาสออกมาถ่ายนะครับ อยากให้ทุกคนได้เห็นภาพบรรยากาศด้วยกันนะฮะ เมื่อกี้ฝนก็เพิ่งตกมานะครับทุกคน ภาพบรรยากาศวิถีชีวิต ของชาวเชียงใหม่นะครับแล้วก็บรรยากาศของเชียงใหม่เนาะทุกคน นี่คือริมแม่น้ำปิงนะครับพิกัดสะพานข้ามตลาดบ้านท่อนะครับ นี่น้ำก็จะไหลเข้าไปตัวเมืองนะฮะตรงท่านนั้นนะฮะ น้ำก็จะไหลเข้าไปตัวเมืองนะครับ อืม ผมอยากเดินไปดูจังแต่เดี๋ยวผมอยากเดินลงไปอ่ะแต่มันร้อนอ่ะ นู่นนะฮะอีกทางหนึ่งฝนก็ขึ้นมาแล้วนะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้นะครับก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับแต่ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะฮะ โอ้เขาได้ปลาป่ะน่ะ ไม่ใช่ ไม่ได้นะครับ ไม่ได้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ นะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมอัพนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ